ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับปลาร้าทรงเครื่องนะครับ ไปกันมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า ห้าแสน คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยนะครับอันนี้เครื่องจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ เริ่มจากอันแรกนะครับก็จะเป็นกระชายซอยนะครับ หอมแดงซอยนะครับ ข่าซอยนะครับแล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็มะเขือเปราะนะครับหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะครับเพื่อที่เขาจะได้ไม่ดำนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนประกอบเอ่อของ หน่อไม้นะครับอันนี้ก็เป็นหน่อไม้ต้มนะครับหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับพริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้าเขียวนะครับพริกหนุ่มนะครับแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะครับนิดหน่อยนะครับ ตามความชอบเนาะแล้วก็ ใบมะกรูดนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น ปลาดุกนะครับนี่ เลือกที่มันเป็นชิ้นๆสวยๆแบบนี้นะครับนะ ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ล้างด้วยเกลือน้ำส้มสายชูนะครับจากนั้นก็ สะเด็ดน้ำทิ้งไว้ให้แห้งนะครับแนะนำให้ใช้ชิ้นกลางๆแบบนี้นะครับทำออกมาเนี่ยอร่อยมากนะครับนะนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นน้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้าวันนี้ผมใช้เป็น น้ำปลาร้าขวดเลยนะครับก็สะดวกแล้วก็ง่ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแล้วก็ปรุงกันเลยนะครับ อ่าสำหรับวิธีทำนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เริ่มจาก ตั้งกระทะนะครับ จากนั้นผมจะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำเปล่านะครับนิดหน่อย จากนั้นนะครับก็ไม่ต้องรอให้เดือดนะครับใส่ ตะไคร้ลงไปนะครับครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็ข่านะครับ หอมแดงนะครับนิดหน่อย แล้วก็ กระชายนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดครับเราก็จะต้ม ปลาร้ากับตัวที่เป็นเครื่องสมุนไพรของเราก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้จะช่วยแบบว่าลดกลิ่นคาวของปลาร้านะครับแล้วก็ทำให้ปลาร้ามีความนัวแล้วก็ หอมมากยิ่งขึ้นนะครับ พอปลาร้าเดือดนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคของผมเนาะใส่ปลาดุกลงไปเลย ใส่ปลาดุกลงไป ต้มกับน้ำปลาร้าก่อนนะครับ เพื่อให้ตัวเนื้อปลาดุกมันดูดความนัว ความอร่อยเข้าไปในเนื้อปลาดุกก่อนนะครับ อ่าแล้วก็กลับๆนะครับให้ตัวปลาดุกแบบว่า อ่าพอสุกนะ คือแบบว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับตอนนี้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะพอปลาดุกเริ่มสุกนะครับ ผมจะเติมกะทิลงไปนะครับ นี่ก็แบบให้พอ ท่วมก่อนนะครับแล้วก็รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะคาวนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่แบบกะทิลงไปทีเดียวหมดเห็นไหมเนี่ยผมใส่ไปนิดหน่อยนะครับพอใส่ไปแป๊บเดียวเนี่ยน้ำมันจะเดือดทันทีนะครับ แล้วก็ในขั้นตอนนี้นะครับผมจะเริ่มปรุงรสนะครับด้วย น้ำมะขามเปียกนะครับ อันนี้ใส่ลงไปประมาณสองช้อนนะครับ เพิ่มแบบความ กลมกล่อมเนาะต้องบอกว่า ง่ายมากนะครับสำหรับปลาร้าทรงเครื่องเนาะ อพอตัว น้ำกะทิเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะใส่เครื่องที่เหลือลงไปนะครับ ก็คือจะมีพวกกระชายนะครับหอมแดงแล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับ จากนั้นนะครับผมจะ เร่งไฟอีกรอบนะครับ ใส่ ตัวมะเขือเปราะกับถั่วฝักยาวลงไปนะครับ นี่ก็คือให้น้ำเดือดแล้วก็ร้อนจัดๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมะเขือเราดำเนาะ แล้วก็คนๆนะครับ กลิ่นหอมมาก แล้วก็ ง่ายมากๆนะครับ กดๆให้เขาจมน้ำลงไปเนาะ แล้วขั้นตอนนี้ก็ สำคัญนะครับต้องเดือดเนาะน้ำต้องเดือดจัดๆนะครับ ไม่งั้นมะเขือดำแน่นอนนะครับเห็นไหมเราใส่ไปแล้วก็ น้ำร้อนจัดเนี่ยมะเขือเขียวแบบสวยมาก ก็ รอมะเขือสุกสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับผมจะตามด้วยใบมะกรูดนะครับ นี่ก็คือชิมรสนะครับ ผมใส่แค่น้ำมะขามเปียกก็คือแบบ ค่อนข้างที่จะอร่อยแล้วเนาะเพราะว่าปลาร้ามีความเค็มมีความกลมกล่อมนะครับความหวานเนี่ยเราจะได้จากตัวเนื้อปลาแล้วก็ ผักที่เราใส่ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรใส่น้ำตาลนะครับ แล้วก็ถ้าใส่น้ำตาลเยอะเกินไปนะครับมันจะทำให้หวานแล้วก็ค่อนข้างที่จะคาวนะครับ อพอมะเขือเริ่มใกล้ที่จะสุกนะครับผมจะใส่ ตัวหน่อไม้นะครับที่ต้มแล้วเรียบร้อยนะครับลงไป อันนี้เราไม่ต้องต้มนานนะครับเพราะว่ามันสุกมาแล้วเนาะ เราจะต้มให้แค่มันร้อนนะครับ อ่าอันนี้สังเกตนะครับว่า มันจะค่อนข้างที่จะเข้มข้นแล้วก็ รสจัดอยู่เนาะตัวนี้น่ะ เนี่ย แต่พอมะเขือสุกนะครับอ่ะ นี่เติม กะทิลงไปนะครับ แล้วก็เติม น้ำนะครับล้างกล่องกะทิลงไปนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบเข้มข้นมากก็เติมน้ำอีกนะครับอันนี้ก็แบบ ค่อนข้างที่จะเข้มข้นพอสมควรเนาะ นี่ก็คือต้องบอกเลยนะครับว่าง่ายมากๆนะ พอเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันแบบสุกแล้วนะครับตัว มะเขือตัวปลาอะไรอย่างเงี้ยมันสุกดีแล้วนะครับผมจะใส่พริกทุกอย่างลงไปเนาะ นี่ก็เป็นแบบพริกสามสีพริกขี้หนู พริกชี้ฟ้าอะไรนะครับใส่ลงไปเลยตัวนี้จะเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็ความอร่อยได้มากมายเลยครับ เห็นไหมก็ แบบ น่ากินมาก แล้วต้มเขาไปอีกนิดนึงนะครับ ต้มไปอีกสักประมาณหนึ่งนาทีนะครับให้พริกสุกนะครับ จากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็ไปเสิร์ฟได้เลยนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับปลาร้าทรงเครื่องนะครับกลิ่นหอมมากนะครับอันนี้ต้องบอกว่าผักเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบนะครับแล้วก็ผมจะชิมนะครับน้ำกับผักเนาะวันนี้ไม่ชิมปลาดุกนะครับ ยังไงก็อร่อยอยู่แล้วครับเนื้อปลาดุก เวลากินก็อย่างนี้นะครับนี่แนะนำให้กินกับข้าวเนาะแต่ผมจะชิมแล้วก็บอกรสชาตินะครับ อืมก็ต้องบอกนะครับว่ารสชาติเนี่ยมีความแบบออกเค็มๆนะครับหวานหวานผักนะครับมีกลิ่นหอมมากๆนะครับ ที่สำคัญนะครับไม่มีความคาวเลยเนาะตัวนี้เหมาะกับการกินกับ ข้าวสวยนะครับนะใครชอบเผ็ดๆก็กินกับลูกโดดหรือว่าพริกต่างๆเนี่ยอร่อยลงตัวแน่นอนครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับที่ ลองไปทำดูได้นะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ